สวัสดีครับ วันนี้เปเป้กลับมาอีกครั้งกับการ อ่า รีวิวน้ำหอม ก็วันนี้ อ่า ไม่ได้เอาน้ำหอม ตัว ใหม่ๆมาทำรีวิวให้ชมกันนะ แต่ก็ ก็ถือว่าใหม่ ใหม่ใน ในที่นี้คือ เป็นเหตุการณ์ใหม่ๆแล้วกันเนาะ คือเมื่อวันพุธ พุธที่แล้วเนาะ พุธ ของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีเพจ เพจหนึ่ง อ่า ผมว่าเพจ เพจ เพจเนี้ย หรือกลุ่มเนี้ย เป็นสถานที่ที่คนที่ชื่นชอบน้ำหอม แล้วก็รักน้ำหอมเนี่ย จะต้องรู้จักกันเนาะ คือ จะยังไงดีล่ะ ไม่พูดถึงชื่อ ชื่อของเพจเขาแล้วกันเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวจะหาว่าเป็นการมาโฆษณาเพจให้เขา แล้วก็ เอ่อ ผมว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งแหละ ที่ ที่จะชอบมองอะไรที่เป็นในด้านลบเนาะ และอาจจะแบบ เอ้ย หน้าม้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ต้องออกตัวก่อนว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ กับไอ้เพจ เพจเนี้ยเนาะ คือถ้าคนที่เล่นน้ำหอมเนี่ยก็จะรู้จักเพจเนี้ยอยู่แล้วแหละ อืม แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะรู้จักผมด้วยในเพจเพจนั้น แล้วก็ถ้า ผมคิดว่าคงมี มีคนที่อยู่ในเพจนั้นเนี่ย อ่า เข้ามาดูรีวิว น้ำหอมของผมใน YouTube อยู่บ้าง <laughs> ก็ หน้าตาเป็นแบบนี้แหละ อ่า ประมาณนี้ก็คือเมื่อวันพุธที่แล้วเนี่ย ก็ทางเพจนั้นน่ะ ก็คือทางแอดมินหรือเจ้าของเพจเนี่ยได้มีการ เปิด นำน้ำหอม ที่เขามีอยู่เนาะ ที่เป็นน้ำหอมมือสอง ที่เปิดขวดใช้แล้ว อ่า ที่เขาอาจจะเอาไปทำการแบ่งขาย หรือว่าเป็นการ decant เขาเรียกว่าอะไร decant ใช่ไหม <laughs> อะไรสักอย่าง เออ เพื่อเป็นการแบ่งขาย จากนั้นเนี่ย มันจะเหลืออยู่ก้นขวด อาจจะเหลือตั้งแต่ ห้ามิลลิลิตร ไปจนถึง สิบ สิบ กว่า มิลลิลิตร ประมาณนี้นะ คือเขาก็จะเอามา วางตั้งไว้ <laughs> แล้วก็ อ่า ก็คือถือเป็นการ ถือเป็นกิจกรรมของเขาอะเนาะ อ่า ที่ทำให้คนที่ชื่นชอบน้ำหอม รักน้ำหอม ได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกัน อ่า แล้วก็มีความบ้าคลั่ง มีการแย่งชิง ตบตี <laughs> ตบตีกันทางคีย์บอร์ดอะเนาะ ก็คือ อ่า เข้าไป เข้าไปการทำการ อ่า รีบ confirm อะเนาะ คือใครอยากได้ตัวนี้ พอเขาปล่อยมาปุ๊บก็ต้องรีบเข้าไป และเหตุการณ์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเป็น จัดเป็น ครั้งแรกเลยของผมที่ ได้มีการเข้าไปร่วมสนุกกับเขา แล้วก็ฟลุกมาก <laughs> ได้มาแบบงงๆ แล้วคือแบบ เฮ้ย ได้เว้ย <laughs> และได้มาถึงสองตัว แต่ถามว่าเป็นตัวที่ตัวเองเล็งไว้ไหม <laughs> ตอบเลยว่าไม่ใช่ ตัวหนึ่งที่ได้มาคือมีใช้อยู่แล้ว กับอีกตัวหนึ่งที่ได้มายังไม่เคยมีใช้ ไม่เคยไปดมกลิ่นมาก่อน แต่ก็ไม่ได้อยากได้ ตัวที่อยากได้เนี่ยก็ เป็นตัวที่เคยดมเนาะ แล้วก็ ไม่ทันเขาอะไม่ว่าจะเป็นโคลอี้เหรอโคลอี้หรือโคลเอ โคลอี้ เอ่อนาซิโซนาซิโซเนี่ยคือมีอยู่แล้วแต่ก็คืออยากได้อยากได้ขวดมาเก็บไว้เพราะว่าชอบ เอ่อ <coughs> ไม่ว่าจะเป็น เป็นครีดเหรอเป็นน้ำหอมแบบ ที่มันแบบนะเป็นแบบแนวนิชหน่อยแล้วก็ มันก็ไม่ได้อะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะถือที่ได้มาสองขวดนี้ก็ถือว่า เก่งว่ะ <laughs> คือแบบได้มาได้ไงไม่รู้ละครั้งแรกด้วย เออแล้วก็เสียแบบเป็นการเสียตังค์แบบ ที่ว่าอะไรจะเรียกว่าไม่ได้วางแผนไปล่วงหน้าก็ก็ไม่เชิง ก็ถือว่าเป็นการเสียตังค์โดยใช่เหตุแต่ก็เป็นเป็นความสนุกแล้วก็ได้ในสิ่งที่เรารักมาเนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตัวที่เราอยากได้แต่ก็ก็โอเค ก็ได้มาสองตัวนี้เลย เจ้าอ่า acquadigio Giorgio Armani Essenza ตัวนี้นะ เป็นตัวนี้เป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร อีกตัวหนึ่งเป็น bvlgari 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 audeblanc ตัวนี้เป็น Eau de Cologne ตัวนี้ไม่เคยใช้ไม่เคยดมมาก่อน <coughs> แต่ตัวนี้ มีใช้อยู่แล้วแต่เป็นขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ที่ใช้มา ซื้อมาตั้งแต่ตอนต้นปีเนาะแล้วตอนนี้มันก็จะหมดแล้วเหลือประมาณ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบห้า หรือเกือบเกือบ สามสิบ มิลลิลิตร คือใช้บ่อยมาก คือเป็นกลิ่นที่ชอบอะเนาะ แต่ก็ได้มาอีก สิบ มิลลิลิตร แกะเลยนะ ทางร้านเขาก็มีการทางเพจก็มีการ run number ของเขาไว้เนาะอาจจะเป็นการแบ่งขายบอกรุ่นบอกจำนวนอะไรของเขาช่างมัน อ่าแกะกล่องเลยกันนะ คือ <laughs> พอเห็นขวดของเขาก็ ก็เหมือนขวดขวด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร แค่มันมันใหญ่กว่า <laughs> เอามาเทียบกัน เออ น้องเหมียว วิ่งรอบบ้านเลย อ่ะ ช่างมันช่างแมว ก็นี้หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ตัวนี้ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร อ่านะ ก็ มันก็แตกต่างกันแค่ขนาดอะเนาะ อ่าใครที่ใครที่ชื่นชอบน้ำหอมแล้วใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือว่าเป็นคนที่ใช้เจ้า อ่า Acqua di Giorgio เนี่ย อ่าขอโทษพูดผิด Acqua di Gio Giorgio Armani Essenza ตัวเนี้ย คือหลายๆคนก็คงจะชื่นชอบในกลิ่นของเขา อ่าก่อนจะพูดถึงเรื่องกลิ่นเนี่ยแค่รูปเรื่องของรูปรูปลักษณ์ภายนอก เนาะ physical <laughs> physical size จากการเห็นจากแค่รูปลักษณ์ภายนอกขวดมีความหรูหรา นะ น้ำก็เป็นน้ำใสๆ มีออกสีเหลืองๆอ่อนๆ คือดูแล้วมันมีความหรูหรา เรียบแต่หรูนะ ฝาก้นขวดยังเป็นสแตนเลสเลยอ่ะ โคตร คือผมว่าเขาใส่ใจกับการ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ของเขาเนาะ หรือแพ็กเกจเนาะ ฝาขวดก็เท่มากอ่ะ คือแบบเป็นแบบ magnet หรือแม่เหล็ก อะไรแบบเนี้ย คือ นอกจากกลิ่นมันจะขึ้นชื่อเรื่องการดึงดูดแล้วเนี่ย ขวดมันยังดึงดูด <laughs> ด้วยแม่เหล็กด้วย คือแบบนะ มันเท่แล้วก็มันดูมีอะไร คือเหมือนเป็นของเล่นชิ้นหนึ่งเนาะ สำหรับคนที่ชอบเก็บน้ำหอม แล้วก็รักน้ำหอมเนี่ย ขวดเนี่ยมัน มันควรค่าต่อการเก็บมาก คือแบบ ไม่ทิ้งแน่ๆ ต้องเก็บ ปกติส่วนตัวใช้น้ำหอมเนี่ย ไม่เคยทิ้งขวดอยู่แล้ว แม้กระทั่งกล่องก็ยังเก็บ ยังไม่ใช่เก็บ <laughs> เก็บ อืม ฝาขวดก็นะ ก็มีการสลัก สลักไอตัวสัญลักษณ์ของแบรนด์เข้าไว้เนาะ ตัวหนังสือ <coughs> ตัว G กับตัว A Giorgio Armani อ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่น อย่างที่ทุกคนรู้กันสำหรับคนที่ใช้น้ำหอมเนาะ Giorgio Armani เนี่ยจะมีเจ้าตัว Acqua di อ่า <laughs> acquadigio เนี่ย Armani เนี่ย อ่า คือจะมีตัวที่เป็น Eau de Toilette ตัวคลาสสิกของเขาเนาะ คือตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัว ตัวยอดนิยมของเขาเลย คือแบบเป็นตัวชูโรงของเขาเลยก็ว่าได้ใน ในส่วนภาคของน้ำหอมผู้ชาย เป็นขวดขาวๆขุ่นๆเนาะ ฝาออกเทาๆหน่อย แล้วก็ <coughs> กลิ่นเนี่ยก็คือประมาณเดียวกัน แต่ว่าเพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะให้ความแน่นกว่า เพราะว่าตัวนี้เป็น Eau de Parfum เนาะ แต่ตัวที่เป็นตัวคลาสสิกของเขาเนี่ยมันจะเป็น Eau de Toilette <coughs> ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเคยไปดมแล้วเนาะ แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ผิว ผิวผมเนี่ย น้ำ อ่า น้ำหอมไม่ค่อยติด เพราะฉะนั้นต้อง ต้องเลือกอะไรที่มันแบบว่าเน้นๆหน่อย ก็เลยเอาเป็นแบบ Eau de Parfum มา อ่า แล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่ผิดหวังเลย คือชอบมากจริงๆ คือดูดิ คือ จะบอกว่าชอบมากจริงๆอีกแล้ว คือน้ำหอมทุกตัวที่ซื้อมาเนี่ย ถ้าเกิดตัดสินใจซื้อมาก็คือชอบหมดเนาะ อ่า ก็คือมันใช้ไปเยอะจริงๆอ่ะ คือแบบว่า มันสงสารมันอ่ะ ใช้มันบ่อย <laughs> นะ แต่ตอนหลังๆมาไม่ค่อยได้ใช้แล้ว คือจะเก็บซะมากกว่า แต่ก็โอเคนะ ที่ได้ตัวนี้มาถึงแม้จะมีอยู่แล้ว ได้มาอีก สิบมิลลิลิตร นี่เลย ก็ถือว่า เอามาเสริมๆกันไปเนาะ เพราะว่า ถ้าตัวนี้มันหมดไปเนี่ย ถ้าจะซื้อใหม่ก็เสียดายตังค์เหมือนกัน แต่ แต่ถามว่าต้องซื้อไหมก็คงต้องซื้อ เพราะว่าชอบ ชอบจริงๆ อืม แต่ใจจริงก็คือคิดไว้แล้วแหละว่าจะซื้อ แต่ว่าจะยังไม่ใช้ตัว อ่า จะยังไม่ซื้อตัว Essenza แต่จะไม่ ไม่ใช้ให้มันหมด จะใช้แบบเหลือไว้ จะซื้อ เอ่อ จะซื้อ <laughs> จะซื้อเจ้าตัว Profumo มาลองดูที่เป็นขวดดำๆอ่ะ อ่า เคยไปลองกลิ่นมาแล้ว กลิ่นมันใกล้เคียงกัน แต่ว่ามันก็มีความต่างกันอยู่เนาะ เอ่อ โดยรวมกลิ่นของเจ้า acquadigio Giorgio Armani Essenza ตัวเนี้ย คือมันให้ความหอมแบบ หรูหรา สปอร์ตก็จริง แต่มันให้ความหรูหราด้วย กลิ่นเนี่ยเป็นแบบแนวแบบ ocean เหรอ แนวแบบเบอร์กามอต ที่ให้ความหรูหรา แล้วก็ให้กลิ่นที่แบบ ฟุ้งอ่ะ หอมกระจาย หอมแบบติดทนนานด้วยนะ คืออย่างวันนี้ผมก็ใช้ ใช้เจ้าเนี่ย ตัวเนี้ย Essenza เนี่ย แล้ววันนี้ไปทำกิจกรรม ก็ไปปลูกป่า ปลูกต้นไม้ ที่ อ่า อำเภอเชียงดาวเนาะ ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ก็ มันไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ ถึงแม้มันจะมีฝนตกก็เถอะ แต่ว่ามันก็ร้อนเนาะ ร้อนชื้น แล้วก็มีแดด เหงื่อออกพลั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 ก แต่แบบ คือใช้แล้วยังมั่นใจอะกลิ่นเนี้ย คือผมว่าเป็นน้ำหอมตัวหนึ่งที่เมื่อมันผสมกับเหงื่อแล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหม็น โดยส่วนตัวแล้วคือผมว่ามันหอม เพราะว่า อ่า วันนี้ไปกันเยอะมากเนาะ ไปกับที่บริษัทของ ของแฟน แล้วก็ ก็คือคนที่เขาเดินตามหลัง มีคนซุบซิบซุบซิบ ซุบซิบซุบซิบนะ ว่าเออว่ามันหอม กลิ่นอะไรหอมๆอะไรเงี้ย เออ ผม ผมมั่นใจว่ามันคงเป็นกลิ่นนี้แหละ <laughs> เออ แล้วมันก็หอม หอมจริง คือกลับมาที่บ้านแล้วเนี่ย เย็นตกเย็นแล้วเนี่ย มันก็ยังหอมอยู่ เออ พอหัวค่ำถอดเสื้อผ้าจะเตรียมจะอาบน้ำถอดเสื้อออก คือกลิ่นติดเสื้อ ติดทนเลยแหละ อืม ตามสไตล์ของมันนะ หอมจริงๆ หอมแบบสดชื่น แล้วก็ แต่ก็คืออย่าฉีดเยอะนะ มันเป็น มันเป็น eau de parfum ฉีดแบบพอประมาณพอ ส่วนตัวผมฉีดประมาณ ห้า สเปรย์ ไม่รู้นะ อาจจะเยอะ <laughs> บางคนบอกว่าเยอะนะ แต่อย่างที่บอกคือเป็นคนที่ น้ำหอมไม่ค่อยติดผิวเท่าไหร่ ก็เลยฉีดเยอะหน่อย เออ ดีไม่ดีบางทีล่อไปหกถึงเจ็ด <laughs> อ่ะ อันนะ ก็ ถือเป็นความภาคภูมิใจ ที่ได้ไป ชิงเข้ามาได้ <laughs> นะ ก็สำหรับใครที่ อ่า ในวันนั้นน่ะ สำหรับใครที่เข้าไปในเพจนั้นเหมือนกัน แล้วก็มาดูบังเอิญมาเห็นรีวิวนี้ของผมนะ แล้วแบบ อ๋อ มึงนี่เอง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ใครที่อยากได้เจ้าขวดเนี้ยในวันนั้นก็คือเสียใจด้วย เปเป้ได้มา <laughs> นะ <laughs> อ่า ก็ไม่เป็นไรวันหลังก็ ลองไปแย่งชิงกันใหม่ <laughs> เอาจริงๆก็ยังผิดหวังอยู่ เพราะจริงๆอยากได้ตัวที่ที่อยากได้อย่างเจ้าพวกครีสอะไรพวกนี้คือยังไม่เคยมีโอกาสได้ดมเลยนะ อยากจะได้มาดมแล้วก็เอาขวดมาเก็บไปบ้างเนาะ ก็ยังไม่มีโอกาส อ่ะ มาดูขวดต่อไปเลยละกัน ขวดต่อไปก็จะเป็นเจ้า Bvlgari Bvlgari Eau de Blanc ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ที่กล่องเขียนว่าเป็น Eau de Cologne ขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ตัวนี้นี่ ไม่เคยใช้ ไม่เคยดม ไม่เคยได้เป็นลอง ไม่มีโอกาสได้ลองที่ไหนเลย นะ เปิดกล่องเลย นี่ ขวดมันก็ มันดูเรียบๆง่ายๆดีเนาะ <laughs> ทรงสูง เป็นทรงกระบอกสูงๆนี่เนาะ ฝาก็มี มีสีเหลืองๆ อ่า ความหรูหราของฝา Bvlgari ผมชอบตรงนี้ ที่ว่าจะแบบ มันจะดูหรูหราเนาะ ที่ฝา แต่ขวดไม่ชอบเลย ไม่มีอะไรที่แบบ โดดเด่น <laughs> ตรงนี้ก็เป็นแบบสติ๊กเกอร์ธรรมดาที่มาแปะไว้ ดูแบบง่ายๆไงไม่รู้ แต่ก็โอเคยังมีตัวนูนๆเลยบ้าง มีลูกเล่น มีรูปดอก เอ่อ ที่เป็นดอกไม้ อะไรตรงเนี้ย เป็นนูนๆ แต่ก็นะ <laughs> อ่า ส่วนตัวผมมีน้ำหอมของ Bvlgari อยู่ในตู้น้ำหอมเนี่ย กี่ขวด มี มี Bvlgari Aqua Pour Homme หนึ่งละ สองก็เป็น Bvlgari Pour Homme Extreme สามก็จะเป็น Bvlgari Blue Pour อ่า Bvlgari Blue Pour Homme ขวดฟ้าแบนนะ สี่ก็เป็นน้ำหอมผู้หญิง เป็นตัว Bvlgari Omnia Amethyst Amethyst ใช่ไหม เขาออกเสียงไง ที่เป็นขวด เป็นกลมๆสี ม่วงๆนะ แล้วก็มีพวกขวดแบ่งขายเล็กๆที่เป็น Bvlgari Pour Homme Soir Soir เหรอ อ่านว่าไง Soir S O I R <laughs> เออ นั่นแหละ ก็เนี่ย ก็คือ โดยส่วนตัวชอบน้ำหอมของ Bvlgari พอสมควร เพราะว่าผมชอบตรงที่ว่าเขาเอากลิ่นชาเนี่ย มาเป็นเอกลักษณ์ ของน้ำหอมในหลายๆรุ่นของเขา เอ่อ ถึงแม้จะเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่เป็นกลิ่นแบบแนว floral floral อย่างเจ้าพวก Bvlgari Omnia อะไรพวกเนี้ย มันก็เอามีการนำกลิ่นชามา มาทำให้ความหวานแบบเลี่ยนๆ หรือว่ากระอักกระอ่วนเนี่ย มันทำให้ดูกลิ่นมัน มัน มัน มันอบอวลแบบ drop ลงมา แล้วก็เพิ่มความสดชื่นของกลิ่นชาเข้าไปให้มันดูหอมสะอาด คือผมชอบแนวของ Bvlgari ตรงนี้มาก แต่เจ้าตัวเนี้ย เจ้า audeblanc ตัวเนี้ย มัน มันกลิ่นชาโดดเกินไปอ่ะ แล้วก็คือแบบ กลิ่นชาเพียวๆเลยก็ว่าได้นะ แต่จะบอกว่าเจ้า audeblanc ตัวเนี้ย มันพาผมไป ย้อนกลับไปสมัยที่ผม ทำงานอยู่โรงแรม โรงแรมเวสตินแกรนด์สุขุมวิท ตอนนั้นทำงานอยู่ อยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก หลายปีแล้วว่าประมาณ ห้าหก ปี เจ็ด ปีแล้วมั้ง ประมาณนั้น อ่า ก็คือ ที่แกลเลอรี่ของของโรงแรมเนี่ยจะเป็นจะเป็นแกลเลอรี่เนาะ จะเป็นที่ขายขาย ขายตัว diffuser ที่มันเป็นก้านเป็นธูปน้ำหอมอะ ที่เขาปักเอาไว้ในขวดที่มันจะเป็น diffuser นะ <laughs> แล้วก็กลิ่นมันจะให้ความหอมอบอวลอะไรเงี้ยนะ เวลาที่อ่าโดนโดนให้ไปนั่งในแกลเลอรี่เพื่อขายของให้กับให้กับแขกนะ คือกลิ่นกลิ่นเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของของเขา เอ่อของของของโรงแรมเนี้ยนะเออ คือมันจะเป็นกลิ่นหอมกลิ่นของชาอะไรเงี้ยเป็น diffuser คือ กลิ่นมันหอมหอมแบบหอมสะอาดสะอาด เหมาะสำหรับที่จะไว้ในห้องนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ คือ ด้วยความที่มันเป็นกลิ่นชาเนาะนี่อ่ะกลับมาที่เจ้า audeblanc ตัวเนี้ยนะ ด้วยความที่มันเป็นกลิ่นชาเนี่ยผมว่ามัน มันให้ความหอมสะอาดจริงๆ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าถามว่าได้มันอ่าในเมื่อได้มันมาลองแล้วเนี่ยมาใช้แล้วเนี่ย ถ้ามีตังค์จะซื้อไหม ตอบเลยคือคิดว่าไม่ซื้อเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรมิติของกลิ่นมันไม่ค่อยได้มีอะไรมากมายจะจะเด่นด้วยกลิ่นชามากไปหน่อยแล้วก็ นี่ได้มาก็คงฉีดฉีดนอนอะ <laughs> ฉีดก่อนนอนคงจะหลับสบาย อ่ะเมื่อกี้ฉีดไปละ คือกลิ่นแรกที่มันออกมา กลิ่นแรกที่ออกมาคือเป็นกลิ่นของแอลกอฮอล์โดดมาก แล้วสักแป๊บนึงเนี่ยกลิ่นชามาเต็มๆเลย กลิ่นหอมแบบหอมสะอาด เหมาะมากเหมาะที่จะฉีด ฉีดก่อนนอน คือถ้าฉีดก่อนนอนนี่หลับฝันดีแน่ๆอาจจะเห็นเลข <laughs> นะอาจจะทำให้คืนนั้นก็คือแบบหลับหลับฝันดีอะไรเงี้ยถ้าฝนตกๆนี่ยิ่งโอเคนะคิดว่านะ แล้วโดยส่วนตัวถ้าหน้าร้อนเนี่ยก็น่าจะเหมาะนะกลิ่นชานี่คือมันให้ความหอมเย็นๆสะอาดสะอาดเนาะ อืมแต่ก็อย่างที่บอก ถ้าเจ้า สิบมิลลิลิตร ที่ได้มาเนี่ยมันหมดไปก็คงจะไม่ซื้อหรอก <laughs> อ่ะก็เอาเป็นว่ามาถือว่ารีวิวนี้เป็นการเล่าประสบการณ์ที่ได้ไป ไปใช้ทักษะความไวในการในการคีย์ ไม่ใช่จริงๆไม่ได้คีย์ผมเล่นอ่า iPad ใช้ iPad ตอนนั้นใช้ iPad iPad mini อะนะ ในการไปแย่งชิงไอ้เจ้าสองขวดนี้มา จากในเพจเพจนั้นนะนะ จริงๆไม่คิดว่าจะได้ด้วยเพราะว่าแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ของเขาเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้คิดเลยว่าจะทันทันชาวบ้านเขาเพราะว่ามันไม่ถนัดอ่ะมันต้องรูดปึ๊ดรูดปึ๊ดรูดปึ๊ดลงมาแล้วก็ต้องรีบคีย์คีย์ คำว่า ซี เอฟ หรือคำว่า confirm เข้าไป ใน ต้อง reply เข้าไปในกระทู้ตัวนั้นนะให้เร็วที่สุด แล้วก็อย่างที่บอกนะ ไม่คิดจะได้อีกแล้ว แต่ก็ได้มาเนาะ ได้มาแบบฟลุกมาก ฟลุกจริงๆ คือทุกคนเนี่ยตั้งตารอคอยทุกวินาทีคือแบบว่ามันมีค่ามากอะ่ะ คือจะพลาดไม่ได้ บอกเลยว่า ไม่คิดว่าจะได้สองตัวนี้ และก็อย่างที่บอกไปตอนแรกคืออยากได้ตัวอื่น ทุกๆตัวที่เขาไล่มาคือเข้าไป ซี เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ หมด แต่ไม่เคยทันเลยตัวที่อยากได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นครีสหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็นะ ในที่สุดก็ได้มา ถือว่าเป็น เป็นขวด ขวดที่เอามาเพิ่มในคอลเลกชันในตู้น้ำหอมกันละกันนะสำหรับใครที่อย่างที่บอก <laughs> ใครที่แบบว่าเล็งไอ้เจ้าตัวนี้หรือตัวนี้ไว้ในวันนั้นนะ ก็ถ้าเกิดว่า อ่า น้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าเข้ามาดูในรีวิวนี้แล้วบอกเอ๊ะแบบอาจจะอาจจะคิดในอาจจะ อาจจะว่าอาจจะทึกทักออกมาว่าเออมึงนี่เองที่ขโมยแย่งของกูไปอะไรเงี้ย <laughs> เออ ก็อย่าถือถือสาหรือว่าอย่าโกรธกันอะไรกันแล้วกันเนาะก็มันเป็นกิจกรรมที่เขามีมา อ่า เพื่อให้เรามาร่วมสนุกกันเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่รักน้ำหอม แล้วก็คนที่ชอบเก็บสะสมน้ำหอมเนี่ย หรือคนที่แม้กระทั่งที่แบบว่าอยากที่จะลองกลิ่นกลิ่นใหม่ๆ ที่ตัวเองยังไม่เคยลองเนี่ย ก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เข้าไปเป็นเจ้าของกันเนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นความหน้ามืดอย่างหนึ่งที่แบบเป็นการเสียตังค์โดยแบบ อย่างรวดเร็ว <laughs> คือถ้า confirm แล้วก็เอาด้วยนะ จะไป cancel ไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะ black blacklist เอา <laughs> เพราะฉะนั้นก็ในเมื่อ confirm แล้วก็ต้องรับผิดชอบ <laughs> อันนี้ก็โดนไป อ่า เจ็ดร้อยกว่าบาท รวมค่าส่งแล้วก็วิดวิดแปดร้อยเหมือนกัน นี่ก็สี่ร้อยกว่าบาท สี่ร้อยกว่าบาท ก็โอเค ได้ขวดมาเก็บ ได้น้ำหอมมาใช้นิดๆหน่อย <laughs> นะ เป็นคนรักน้ำหอมอยู่แล้ว ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ไว้เจอกัน <laughs> สำหรับ อ่า กิจกรรมต่อไป ก็วันนี้รีวิวนี้และสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แหละ ตอนนี้แบตแบตกล้องจะหมดแล้ว วันนี้ไปถ่ายรูปมาเยอะมาก เอาเป็นว่าก็ขอลาไปด้วยเจ้า อ่า acquadigio Giorgio Armani Essenza ขวดนี้กับเจ้า bvlgari audeblanc เนาะ ขวดนี้ไป แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ ยังไงก็ขอฝาก อ่า รีวิวน้ำหอมของเปเป้ละลายพันธุ์ด้วยละกันเนาะ ฝากกด subscribe ด้วยละกันสำหรับคนที่ชอบน้ำหอมเหมือนกันนะเนาะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่ อ่าที่อาจจะเคยเห็นผมตามพันทิปหรือว่าอ่าตามในเพจน้ำหอมเพจนั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมาเจอกันใน YouTube นี้อีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณด้วยที่มากด subscribe กันแล้วก็ติดตาม ทุกรีวิวเลยบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คุยกันน่ารักดีก็ขอบคุณมากครับขอบคุณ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  <laughs> วันนี้ก็ นะเท่านี้แหละไปละบ๊ายบายไว้รอดูรีวิวตัวต่อไป บ๊ายบาย